สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณครูแพรวเองนะคะ คลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องหน่วยปฐมนิเทศนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพรวก็มีหนึ่งบทเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เพลงชื่อของเธอ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เมื่อเด็กๆนะคะ ท่องเนื้อเพลงกันจนคล่องแล้ว คุณครูแพรวนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปร้องเพลงนะคะ ที่ห้องเรียนดนตรีของคุณครูแพรวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ร้องเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เด็กๆพอจะร้องเพลงกันได้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆนะคะ ร้องเพลงกันได้แล้ว อย่าลืมร้องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝึกร้องที่บ้านทุกๆวันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะอธิบายว่าหน่วยปฐมนิเทศของเรานะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ Let's go
หน่วยประถมนิเทศ เรื่องที่หนึ่ง การแนะนำครูประจำชั้นของเด็กๆ เด็กๆจะได้รู้ว่าครูคนไหนเป็นครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ เรื่องที่สอง การแนะนำตัวเองเพื่อให้ผู้อื่นรู้จัก เรื่องที่สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆ เรื่องที่สี่ การแนะนำของใช้ส่วนตัวของเด็กๆ ที่จะใช้ในวันเปิดเทอมค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go เรื่องที่หนึ่ง การแนะนำคุณครูประจำชั้น
คุณครูชื่อคุณครูสุภตาพรหมนานะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูแพรว ประจำชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม โรงเรียนบ้านไร่ดอน เป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้กันแค่หนึ่งเรื่องนะคะ คือการแนะนำครูประจำชั้นนะคะ ส่วนเรื่องที่เหลือนะคะ เราจะเรียนในวันถัดไปนะคะ ในสัปดาห์นี้ในหน่วยปฐมนิเทศนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแพรวก็มีงานหนึ่งชิ้นมาให้เด็กทำนะคะ ง่ายมากเลย คือวาดรูปคุณครูประจำชั้นนะคะ หรือวาดรูปคุณครูแพรวนะคะ ลงใส่สมุดนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ อ่านี่ก็คือตัวอย่างแบบนี้ง่ายๆ เดี๋ยวคุณครูแพรนะคะจะถ่ายรูปนะคะ ลงไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้คุณครูแพรเนี่ยใส่ชุดอะไรก็ได้สวยๆเลยตามใจเด็กๆเลย เสร็จแล้วผู้ปกครองนะคะ ก็ถ่ายรูปภาพมารายงานตัวกับคุณครูแพรนะคะ อย่าลืมนะคะ รูปภาพการรายงานตัวของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม รูปด้วยกัน หนึ่ง รูปภาพเด็กขณะทำงาน สอง ผลงานเด็กกับเด็กนะคะ สาม รูปภาพผลงานของเด็กนะคะ เสร็จแล้วก็ลงลายนะคะ ลงมารายงานตัวได้เลยค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูแพรวด้วยนะคะ คุณครูแพรวรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย